และนี่คือเกมทำตาม ใครไม่ยอมทำตาม โดน
อะไรอะไรอะไรไม่โดดเลยเลย
ใครใครไอ้เปล่าเลย เลย
มา
เลย
มา
เออ
มา
โอ้ได้ได้เลยได้เลย
ฉันด้วยฉันด้วย
เฮ้ย ลอยลอยสองคนนี่ลอยสองคน
เอ้าไอ้นี่ก็ลอย
เออเรื่องลอย เออ
กูไม่ลอย ขาอยู่ดี โอ้ยเอาเลยเหรอ
ลอยลอยลอยขึ้นมาเลยกูอะ
ไอ้เหี้ย หัวหัวแทบมึงถมไฟเอางี้นะ
นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย
อะไรกูก็โดด
ไม่ลอยไม่ลอยเออ
เช็ด ทำเน่ทำเน่ทำเน่ทำทำเน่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  ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเกมอะไรเนี่ย
จบเลย